สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training ชุด Unity Android Game โดยเราจะทำการใช้โปรแกรม Unity เพื่อการพัฒนาเกมบนระบบปฏิบัติการ Android สำหรับขั้นตอนนี้ครับก็จะเป็นการเรียนรู้ในเรื่องของการที่เราจะเข้าไปทำการดาวน์โหลดชุดพัฒนาของ Android นะครับหรือว่า Android Studio นะครับเพื่อที่จะนำมาติดตั้งนะครับบนฝั่งของเครื่องคอมพิวเตอร์ PC ที่เราจะใช้ในการพัฒนาโปรแกรมนะครับ หลังจากที่เราได้มีการติดตั้งโปรแกรม Unity นะครับบนเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับการใช้พัฒนาเกมนะครับด้วย Unity Game Engine ในขั้นตอนต่อมาครับสำหรับการที่เราจะต้องการที่จะให้เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราครับสามารถที่จะพัฒนาเกมบนระบบปฏิบัติการ Android นะครับเราจะต้องเข้าไปทำการดาวน์โหลดนะครับในส่วนของ Android SDK นะครับโดยที่ path หรือว่า HTTP นะครับที่เราจะพิมพ์เข้าไปในเว็บเบราว์เซอร์นะครับสำหรับอินเทอร์เน็ตก็คือ developer.android.com นะครับเพื่อที่ทำการเข้าไป ในส่วนของการดาวน์โหลด SDK ของ Android เมื่อทำการเข้าสู่ในส่วนของ developer.android.com นะครับเราจะพบกับในส่วนของหน้าเว็บเพจนะครับสำหรับการ ต้อนรับเข้าสู่ Android SDK นะครับ เราจะคลิกในส่วนของการ get the SDK นะครับเพื่อที่จะเข้าไปสู่ในส่วนของการดาวน์โหลดนะครับ Android Studio เพื่อที่จะนำมาติดตั้งที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับเมื่อเราทำการคลิกในส่วนของ get SDK นะครับก็จะเข้าสู่ในส่วนของ developer.android.com นะครับ /sdk/index.html นะครับสำหรับขั้นตอนนี้ครับเราจะทำการ ดาวน์โหลดนะครับ Android Studio มาทำการติดตั้งที่เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับโดยที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานั้นก็จะเป็นระบบปฏิบัติการ Windows นะครับสำหรับการพัฒนาเกมบน Unity ที่เราจะ training กันในวิดีโอ training ชุดนี้นะครับ คลิกในส่วนของการดาวน์โหลด Android Studio for Windows นะครับ ก็จะปรากฏในส่วนของการ accept นะครับ license agreement นะครับในที่นี้เราก็จะทำการติ๊กถูกนะครับในส่วนของ I have read agree นะครับเพื่อที่จะทำการตอบรับในส่วนของ agreement license ของ Android SDK นะครับ จากนั้นครับทำการคลิกในส่วนของการดาวน์โหลด Android Studio for Windows นะครับ ก็จะทำการนะครับดาวน์โหลดในส่วนของ Android Studio Bundle นะครับเพื่อที่จะ ใช้สำหรับการเป็นไฟล์ติดตั้งนะครับในการที่เราจะพัฒนาโปรแกรม บนอุปกรณ์ Mobile Device ประเภทต่างๆ ที่ระบบ ปฏิบัติการ Android รองรับอยู่นะครับเพียงแค่นี้ครับเราก็จะได้ไฟล์ในส่วนของการที่จะใช้ในการติดตั้งนะครับ Android Studio นะครับหรือว่าการติดตั้ง Android SDK นะครับเพื่อที่จะใช้ Unity ของเราครับเพื่อที่จะพัฒนาเกมบน Android สำหรับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นนะครับในเรื่องของการติดตั้ง ชุดพัฒนา Android SDK นะครับลงบนเครื่องคอมพิวเตอร์สำหรับขั้นตอนนี้ครับในเรื่องของการเข้าสู่การดาวน์โหลดนะครับ Android SDK เราสามารถที่เข้ามาดาวน์โหลดได้จาก developer.android.com นะครับ ขอบคุณครับ